โอ้ อุ้ยเจ้าส้มลาย เจ้าส้มลายอู้เจ้าส้มลายถอดออกหมดครับสวัสดีครับ วันนี้ วันนี้มาโทรหนึ่งครับผม เข้าสู่โหมดปกติครับ ไม่ได้ออกหลายวัน มัวแต่ เข้าพรรษาครับ เข้าพรรษาก็ไปอยู่วัดเนาะ ไปช่วยพระทำงานทำนั่นทำนี่ ไม่ได้ออกหลายวันครับวันนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติครับ มาโทรหนึ่งครับ เนื่องจากหลายวันเป็นอาทิตย์แล้ว โอ้ มาถึงครับ ถอดหมดเลย สงสัยจะไว้ใช้แล้วสงสัยจะไม่ขายแล้วมั้ง เมื่อก่อนมีลูกค้ามาดูวันก่อนมีลูกค้ามาดูก็ บอกว่าขายตามสภาพพอซ่อมขนาดนี้สงสัยจะไม่ขายแล้วดูไปแล้ว เอา ต้อม ต้อมเอ๋ยใจเย็นๆแบบไหนเนาะต้อมเอ๋ยใจเย็นๆ ต้อมมาทำอะไรที่โทนหนึ่ง เอา โอ้สะอาดเอี่ยมเลยต้อมเครื่อง โอ้ ได้เทเลอร์มาใหม่ครับ โอ้ โอ้เหลา ลูกพี่ไม่อยู่เดี๋ยวเหลา
เอ้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้หายหน้าหายตาไปไหนอ่ะ
ไอ้มัวแต่เข้าวัดเข้าวาครับผม เข้าวัดเข้าวานี่แหละผมเป็นคนเกิดวันเสาร์ผมพูดอะไรผมพูดตรงๆส่วนมากจะไม่มีใครเชื่อ ผมพูดตรงไปหมดแหละผมไม่เคยโกหกไม่มีกักด้วย
วันนั้นมีคน คนเขาบอกว่า
อะไร
อย่าไปเชื่อแกมากเด้อ
อืมนั่นแหละเขาก็อย่างนั้นแหละแต่ผมอ่ะพูดตรงแต่คือ
ผมก็เลยบอกว่าอืม ผมอะฟังแกน่ะ
<laughs>
เวลาแกพูดมาน่ะ
อืม
ผมเชื่อแกห้าสิบไม่เชื่อห้าสิบ
ใช่ไหม อีพูดกับเมียผมหรือเปล่าพูดคำนี้นี่ <laughs> โอ้ต้อม สบายดี
ไม่สบายนอนอยู่บ้านนะ
อะไรไม่สบายนอนอยู่บ้าน
ถ้าไม่สบายก็นอนอยู่บ้าน
ใช่ไหม
นี่ไง
โอ้แปลว่านี้สบายดีถึงออกมานี้ โอ้ยเล่นมุกก็ไม่บอกเว้ย นอเหลาเนาะ ไล่ไม่ทันเลย
อ้าวบอก
<laughs> เราบอกว่าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
บอกที่นี่หน่อยแล้ว
<laughs> ลูกพี่เขาไปลาวแล้ว เออ
เห็นก็
เขาบอกว่าจะไปอยู่นู่นประมาณสักสองคืนมั้ง
เห็นแต่ว่าไปหาขับมาคุยตรง
ไปได้นี่
ไหน
มีพาสปอร์ตดีบ่
ไอ้เขาบอกว่ามีเมียเป็นคนประเทศลาวก็ทำ body part ลงไปได้ครับ
แต่ชั่วคราวไง
ชั่วครู่ชั่วคราว
ได้เจ็ดวัน
เหรอ
ครับ
ได้เจ็ดวันต้องขึ้นมาต่อพาสปอร์ตใหม่
ทำทำ body part ครับ body part
ไอ้ ลาวสิบวันไอ้
เซ็นเซ็นชื่อเข้าไปไง
ลาว ลาวด้วยเขมรสิบวัน
ไปถึงอย่าง
เซ็นชื่อถ่ายเอกสารบัตรประชาชนวางไว้กระดานไง
ไปถึงอย่าง
ไหน จันชูนะ
ไปอย่าให้ทำกับข้าวอยู่บ้านนะ
<laughs>
ไปอย่าให้ทำกับข้าวอยู่บ้านเมียหรอ
จริงนะ
อืม
เออ
ผมผมผมบอกว่าผมบอกว่าเออเข้าไปเวลา เราอยากจะไปเที่ยวลาวอ่ะจะได้มีคนพาไปเที่ยว
พูดถึงอ่ะแกทำพาสปอร์ตก็ทำง่ายเพราะมีเมียคนลาวไง เหมือน สาวลาวอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ผัวไทยจดทะเบียนสมรสก็นอน
เอ็งต้อมเอ็งน่าไปมากเลยนะ เอ็งน่าไปลาวมากเลยนะ
ไม่
เอ็งอ่ะน่าไป หาเมียอยู่ที่ลาวอ่ะ
อืม
ถ้าพูดจริงๆก็อยากไปด้วยนี่ อยากไปลาวอยากไปเที่ยวลาว
อยากไปไหมพี่
อยากอยากอยาก
ไป
ไปตอนไหนอ่ะ
ก็ เดี๋ยวหาเวลาว่างๆก่อน
เฮ้เดี๋ยวผมพาไปยูเครน
ไม่แต่ถ้ารถแต่ถ้าแต่ถ้ารถคันไหนไม่มีงวดอ่ะ เราทำพาสปอร์ตเราทำไอ้ไอ้ body part รถลงไปเลย
ไปไป เชื่อรบกับรัสเซีย
เออ
จะพาหาเก็บไอ้เศษเหล็กไงรถถังมาขาย
อ๋อเอาไปตัดไปตัดรถถังเนาะ
เอาแต่รถถังตัดเหล็ก
โอ้ยมีแต่เหล็กหนาเลย
ไปเอาไปโคไปเอารถคีบไปรถ
<laughs>
สิบล้อไปคันหนึ่ง
ไม่เป็นไรเรามีรถย้ายซูเปอร์เกต
นั่นแหละเอารถพ่วงมา
<laughs> ย้ายทั่วราชอาณาจักร
ในทั่วราชอาณาจักร
<laughs>
ล็อกได้
เอานี่ครับโอ้ได้เทรลเลอร์มาอย่างสวยเลยครับ มาเครื่องใหญ่ เครื่องนี่เท่าไหร่ สองสามศูนย์หรือเปล่าสามสองศูนย์หรือเปล่า
สองหก
เครื่องสองหก พี สิบเอ็ด
อี เค ร้อย
อี เค ร้อย โอ
เคร้อ้ยมันมีกี่รหัสนะ
ย โอ้
อะไรก็
เยอะแยะเลยโอ้ ซื้อรถมาไม่มีแบต ว่าจะสตาร์ทดูเลยสตาร์ทดูไม่ได้เลย
ใส่กระตุกครับ
นี่เขาพ่วงกับแบตมอเตอร์ไซค์
พ่วงกับแบตโมไซค์โอ้เราบอกว่าพ่วงกับแบตโมไซค์
เอาเอาแบตมอเตอร์ไซค์สอง
เออได้เห็นกันไม่ได้เห็นกันนานรู้สึกว่าจะ เก่งกล้าขึ้นนะเนี่ย <laughs> ถ้าหนังจีนเนี่ยจบ แบบปีนแต่ยอดไผ่แล้วนี่ <laughs>
นี่ก็ยี่สิบสี่
ใช่ใช้ผ้าคิดว่าเป็นผ้านั่นดิคิดว่าเป็นผ้าอยู่
เอาเอง เอาแกถอดน็อตนี่ออกเลย
นี่แบบไหนเจียนี่
จะรื้อนี่ออก
ฮะ อันนี้ซื้อมาเอาไว้ย้ายเองหรือว่า แบบไหนนี่
นี่เอาไว้ถ่ายคลิป
ฮะ
เอาไว้ทำคลิป
ฮะเสีย
ฮะ
ซื้อมาไว้ย้ายเองหรือซื้อมาไว้แบบไหนนี่
อ่าพอดีว่า ผมไม่มีที่ ไปเก็บเงินนะ ไม่มีที่ไปไว้เงินนะไม่มีที่เอาเงินไปไว้
ธนาคารเยอะแยะ
มันมันเหลือครับ
<laughs> ธนาคารนะเยอะแยะ
อ๋อไม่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 มันเต็มหมดแล้ว
แต่พูดคำนี้ออกมาผมขอนะ
ครับมันเต็มหมดแล้ว
ขอขอขอด้วยขอใช้ด้วยวันเนี้ย
ฮะ
ขอใช้นะวันเนี้ย
ไม่มี
<laughs> เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าไม่มีที่เก็บ
ก็ไปซื้อรถมาหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยซื้อคันนี้ก็หมดแล้ว
เนี่ย เนี่ยอะต้อมดูลองพูดดูอะใช่ไหม ต้อมฟังไหมเมื่อกี้น่ะ
อืม
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีที่เก็บเลยเลยไปซื้อรถ
อืมหมดแล้ว
เวลา เวลาเราจะขอใช้ปุ๊บหมดแล้ว
มันใส่อันเก่าสิ ฮะ เข้ามาใส่นี่แล้ว เข้าใส่นี่เลย เออเอาใส่คืน
อ่ะ เรามาดูต้มขัดกันชนครับขัดกันชนเลด
ไม่ใช่หรอก นี่ไงที่เองถอดแล้วพี่ ใส่คืนเลย ไหนอันเล็กอ่ะ
อืมอืมก็แค่เช็ดเช็ดมันก็เงาแล้วต้ม
จะลองขัดเครื่องด้วยผ้านี่มันแข็ง
มันเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาออกใส่คืน เกือบลืมเลย
มันไม่นุ่มเหมือนขนกระต่าย
ใช่มันพี่ซื้อผ้าแข็ง
นั่นแหละ
ไอ้ผ้า
ไม่ไม่มันเดี๋ยวขัดไปเดี๋ยวมันจะอ่อนเอง ขัดไปมันจะอ่อนเองมันยังไม่ฟูเนาะ
นี่ครับ ฮีโน่เปอร์เฟียครับ
ไม่รู้ผ้าผมเนี่ยถ้าฉีดน้ำยาทิ้งไว้ความนอกผ้ามันเช็ดออก
โอ้
จริงแล้วเขาต้องใช้กับตัวนี้ด้วยต่อ กับประวาน
เออไขประวานไว้ขัดไอ้นี่ไงขัด
นี่
ผมว่า
กระทะที่
สีฟ้าขัดละเอียด
ไม่งั้นก็ซื้อนั่นก็ได้ เวลรอยมาไอ้ตัวนั้นวีนอนก็ได้
ลองดูดิ
ไอ้ตัวนี้ผ้ามันแข็งไม่ขัดกับไขประวานอันนี้มันเป็นคลิปผ้าคุ
นี่ เสียเขาบอกว่าไม่มีที่เก็บเงินครับก็เลยไปเอารถคันนี้มา
ดูเล็กดูเลกเกอร์มันเป็น
พี่เชื่อไหม
เลกเกอร์เป็นจุดๆยังดูผ้า
ฮะ
ผู้เอเขาถามว่า
ถามว่ารถใคร
เอารถเทรลเลอร์ใครมา
อ๋อ เอา
แสดงว่าเขาลืมเลย
ลืม
เขาลืมเงินที่ผมเอาไปจมไว้กับคันนี้อ่ะเขาลืม
เป็นผมไม่เอามาหรอกเป็นผมไม่เอามา
ฮะ
อ๋อ
ละขายจะเอาเงินเข้ากระเป๋าผม
ผมบอกใครจะไปรู้แล้วถ้ารู้ว่าเขาลืมไม่ได้เอามาหรอก ผมก็เอาไปที่อื่นแล้ว
นี่ เนาะ
เออเวลาขายได้นู่นแหละผมก็
อืม ขายได้ตังเข้ากระเป๋าเลย
เอ
เข้ากระเป๋าไว้เต็มหมด
อเงียบกริบเลยใช่ไหม
นั่นแหละเขาลืมจริงๆ
เออ อืม
เขาบอกว่าเขาลืม
เงินเยอะงั้นแหละลืมเงินเยอะลืม ถ้าเงินไม่ค่อยมีไม่ค่อยลืมหรอก
ซื้อไว้นานเกินเลยรถคันนี้
นั่นแหละ
ครับจ่ายเงินเสร็จแล้วเราก็มาเลยก็ทิ้งไว้นู่นเลย
โอ้ปกติเขาปกติซื้อรถเขาก็มีแต่เห็นเนาะอันนี้ซื้อเขาไม่เห็นไง
ครับ
เออ ครับหลับคลิปมาโทนหนึ่งครับวันนี้ครับ bye bye ครับผม